การอธิษฐานหลังทำบุญใหญ่ที่คุ้มที่สุด คือการอธิษฐานให้ตัวเองได้อยู่บนทางพ้นทุกข์ เพราะบนทางพ้นทุกข์มีทุกสิ่งรวมอยู่ในนั้นแล้ว ทำบุญใหญ่ควรอธิษฐานอย่างไรให้คุ้มที่สุด ทำบุญใดแล้วสุขนานนึกถึงเมื่อไหร่ก็สุขเมื่อนั้น ให้สันนิษฐานว่าบุญนั้นเป็นบุญใหญ่ ยิ่งถ้ามีกำลังปีติแรงก็เป็นไปได้ว่าบุญนั้นจะให้ผลเร็ว กล่าวคือมีผลกับโลกภายในทันตา การอธิษฐานหลังทำบุญใหญ่ คือการกำหนดทิศทางว่าจะให้บุญใหญ่นั้น ช่วยส่งผลหรือสนับสนุนให้เกิดรูปชีวิตแบบไหน คล้ายกับคุณเพาะกายด้วยความตั้งใจว่าจะออกกำลังกายและกล้ามเนื้อที่เพาะไว้ไปใช้ทำอะไร แบกหามของหนักขึ้นเวทีประกวดเอาไปแสดงหนัง หรือเอาไว้ช่วยคนช่วยตัวเองยามลำบาก ในทางพุทธไม่มีสิ่งใดประเสริฐไปกว่าการได้อยู่บนทางพ้นทุกข์ เพราะบนทางพ้นทุกข์มีทุกสิ่งรวมอยู่ในนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตด้วยการอยู่กับพ่อแม่ดีๆ การมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดพร่องไม่อดอยากหิวโหย การมีผู้คนแวดล้อมที่จิตใจงดงามไม่คิดคดทรยศกัน การมีคู่ครองที่ช่วยกันปัดเป่าทุกข์ไม่ใช่ช่วยกันทำลายสุข ตลอดจนการไปถึงซึ่งสถานที่อันวิเวกเหมาะกับการเจริญสติเจริญธรรม เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ฉะนั้น เมื่อทำบุญใหญ่ใดๆก็ตาม การอธิษฐานที่คุ้มที่สุด ไม่น่าจะเป็นการวอนขอลาภยศ ไม่น่าจะเป็นการโลภเอาเงินทองของต้องใจ ไม่น่าจะเป็นการเรียกร้องเอาเนื้อคู่มาอยู่ครอง แต่ควรเป็นการกำหนดทิศทางก่อกรรมให้ตนเอง เมื่ออยู่ในทิศทางก่อกรรมอันประเสริฐเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ สิ่งที่ได้ คือรูปชีวิตอันเป็นสุขโดยรวม ไม่ใช่การได้ข้าวของไม่กี่ชิ้นหรือผู้คนไม่กี่หน้า เมื่อรู้สึกถึงน้ำใจในการให้ ควรอธิษฐานให้ตัวเองคิดมีน้ำใจไม่ดูดายอยากช่วยเหลือผู้คนได้เองนับแต่นี้ไป เมื่อรู้สึกถึงความผ่องแผ้วทางใจ ควรอธิษฐานให้ตัวเองใฝ่ใจในทางที่จิตจะสะอาด ไม่เดือดร้อนกับการทำผิดบาปมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิง่ายนับแต่นี้ไป เมื่อรู้สึกถึงความรู้เหตุรู้ผลในการให้ ว่าตั้งใจให้ด้วยความปรารถนาอนุเคราะห์ ควรอธิษฐานให้ตัวเองเป็นผู้มีเหตุมีผล มีสติที่เจริญ กระทั่งสามารถออกจากทุกข์ได้ตามพระพุทธเจ้า สรุปคือ ควรอธิษฐานจากบุญอันเป็นตัวตั้ง เช่น ขอให้ความสามารถในการสละความตระหนี่ครั้งนี้ มีผลให้สามารถสละความตระหนี่ครั้งต่อๆไป จนกว่าจะละได้ถึงความหวงการมีตัวตนในจิตในใจให้ขาด เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในกาลข้างหน้า การอธิษฐานขอให้เกิดผลทางใจเป็นสิ่งที่ประจักษ์ได้ทันตา ส่วนการอธิษฐานขอให้เกิดผลภายนอกนั้น ไม่รู้ว่าจะบังเอิญเกิดผลเมื่อใดแน่ อีกประการหนึ่ง ของดีๆภายนอก อธิษฐานเดี๋ยวก็หมดกำลังส่ง แต่ของดีๆภายในจิตใจนี่แหละ ที่จะเซฟตัวเองได้ เป็นนิสัยปัจจัยให้พัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพาน